เราไม่อยากให้เขามาดูถูกเราได้ว่ะไม่ อยากทำให้มันได้หรอ สักวีมันจะทำไม่ได้เลยเหรอวะ
ลองมาคิดดูลองดูดีๆว่ามันมีวิธีแก้อะไรทุกปัญหามันมีทางแก้จริงๆ
ก็ทำอยู่นะ
ลองเปลี่ยนใหม่บ้างดิจากการมานั่งร้องตาม original นั่งร้องตาม ร้องตาม original เลย ร้องตามพี่หนุ่ย มันนิดเดียวอ่ะนิดๆหน่อยๆที่แกขึ้นก่อนบ้างหรือขึ้นช้ากว่าเดิมบ้างอะไรเงี้ย มันไม่ได้แย่น่าเกลียดถึงขนาดร้องเพี้ยนร้องไม่รู้เรื่องร้องคำก็ผิดเนื้อจำไม่ได้มันไม่ใช่ขนาดนั้นเลยนะ ไม่เอาก็เปลี่ยนใหม่
ไม่หรอกบางครั้งก็ <coughs> ร้องไห้ผมจะดีขึ้นสบายใจ
ถูก ผมก็เป็นแบบคุณนั่นแหละผมก็อยากร้องไห้เหมือนกันเป็นจันทร์
เฮ้ยขอบใจมากนะเว้ยตุ้ย
ผมจงกับใจเลย อยู่ด้วยกันมาถึงขนาดนี้แล้วก็ ทำไม่โด่งอะ ยิ่งกว่าเพื่อนแล้วเว้ย